สวัสดีค่ะ พบกับคูโบต้าขอมาแชร์นะคะ กับเกเก้นะคะ วันนี้นะคะเก้ก็จะมานำเสนอนะคะ โปรโมชั่นนะคะ โปรที่ใช่เลือกได้ดั่งใจคุณกับแทรกเตอร์คูโบต้า L Series Special ของเรานะคะ ซึ่งสำหรับ L Series Special นะคะ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี แล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ซึ่งสำหรับนะคะช่วงนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ไว้ให้กับทางลูกค้าคูโบต้านะคะ ไว้เลือกซื้อกันนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็คือ มัวแต่ลังเลอยู่นะคะว่าจะเลือกโปรโมชั่นแบบไหนถึงจะถูกใจนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะก็คือเราจะมีทางเลือกให้ก็คือเป็นโปรที่ใช่เลือกได้ดั่งใจคุณนะคะ เมื่อซื้อแทรกเตอร์คูโบต้า L Series Special วันนี้นะคะคูโบต้ามีให้เลือกถึง สาม โปรโมชั่นเลยค่ะ ซึ่งนะคะสำหรับทางเลือกที่หนึ่งนะคะก็คือโปรฟรีดาวน์
ดาวอะไร ไม่เห็นจะคุ้นเลย
ก็ดาวฟรีครับคุณพี่
ฟรีดาวน์เมื่อซื้อแทรกเตอร์คูโบต้า L Series Special
นะคะก็คือถูกใจสำหรับลูกค้าคูโบต้าหลายๆท่านมากเลยนะคะ ที่สนใจสำหรับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นั่นเองนะคะ และก็ทางเลือกที่สองนะคะ จะเป็นโปรผ่อนสบาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวสูงสุดถึง สิบแปด เดือนเลยนะ
สิบแปด เดือน ซื้อแทรกเตอร์คูโบต้า L Series Special ให้คุณผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบแปด เดือน
คะ แล้วก็ทางเลือกที่สามคือโปรคุ้ม กับ ทั้งคันคุ้มทั้งค่าบำรุงรักษา แล้วก็คุ้มค่าอะไหล่แถมฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา สอง ปี และส่วนลดค่าอะไหล่สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอ้คุ้มกันทั้งคันไง คุ้มค่าบำรุงรักษา คุ้มค่าอะไหล่ ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา สอง ปี ส่วนลดค่าอะไหล่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุ้ม ซื้อแทรกเตอร์คูโบต้า L Series Special วันนี้ รับโปรคุ้ม ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษาและส่วนลดค่าอะไหล่
ค่ะ ก็คือ สาม ช่องทางเลือกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เพียงแค่ทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะเลือกได้เลยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มัวลังเลอยู่ว่าจะเลือกโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ถึงจะถูกใจนะคะ ตอนนี้เรามี สาม ทางเลือกให้เลือกเลยนะคะ ยังไงก็เอาไปตัดสินและพิจารณาดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จะโปรฟรีดาวน์ โปรผ่อนยาว สูงสุด สิบแปด เดือน หรือโปรคุ้ม ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษาและส่วนลดค่าอะไหล่ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า